เสื้อทีมก็มีเพลงใหม่ก็มาค่ะ เหมือนกับรู้โจทย์ล่วงหน้ามาก่อนนะคะ ว่าจะผ่านเข้ามาถึงรอบ final แล้ว ห้ามร้องเพลงซ้ำแต่ที่จริงแล้วหนุ่มๆวงเรนโค้ดคิดและวางแผนกันมาล่วงหน้าแล้วค่ะ ว่าแต่ละรอบจะร้องจะเล่นอะไร จะทำให้โชว์ออกมาปังค่ะ โดนใจกรรมการและคนดู คว้ารางวัลชนะเลิศไปเลยค่ะ และรางวัล Best Show Creation เวทีประกวดดนตรีวงเล็ก อยากเล่นห้างใหญ่ 2024 มาได้สำเร็จค่ะและมีโอกาสได้เป็นศิลปินสังกัดค่ายเพลงใหญ่ด้วย แม้จะฟอร์มวงกันมาไม่กี่ปีค่ะ เรนโค้ดฝันไว้ไกลว่าอยากจะเป็นศิลปินอาชีพ เลยเจียดเวลาจากงานประจำนะคะ สู้ทำเพลงกันเองมาตลอด จนเมื่อได้โอกาสลงสนามแข่งครั้งใหญ่ ใส่สุดไปเลยค่ะ หวังจะเปิดเส้นทางการเป็นศิลปินอาชีพ ให้กับสมาชิกของวงค่ะ ไม่ต่างจากอีกหลายวงนะคะ ก็สู้ฝ่าฟันกันมาจนได้เป็น 8 ทีมสุดท้ายค่ะ อย่างวงนี้ Sunday Night นะคะ ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็เก็บคอมเมนต์จากคณะกรรมการและศิลปินรุ่นพี่ตลอดการแข่งขัน ปรับโชว์ไปเรื่อยๆค่ะ จนออกมาลงตัวมากที่สุดในรอบ final กวาดเสียงกรี๊ดและคำชมไปเพียบนะคะ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นเวทีใหญ่ครั้งแรกของพวกเขาด้วยค่ะ ส่วนวงโฟวิสค่ะ รองชนะเลิศอันดับ 2 ที่ฟอร์มวงกันมาเป็น 10 ปีแล้ว แต่ไม่เคยหยุดหาโอกาสใหม่ๆ เพราะเชื่อว่าวงการดนตรีก้าวไปข้างหน้าอยู่ตลอด ตัวนักดนตรีเองก็ต้องตามให้ทันค่ะ
การที่ให้หลาย ๆ วงที่มีความฝันแบบพวกเราอย่างเงี้ยครับที่วันหนึ่งที่ตั้งใจจะเป็นศิลปินสักวันหนึ่งไม่ว่าคุณจะได้เป็นหรือไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยอย่างน้อยคุณได้ประสบการณ์ในการที่คุณได้มา เหมือนเจอสนามจริงเนาะ
ได้มา perform ได้ขึ้นเวทีได้มีคนดูอะไรครับได้โชว์ให้กรรมการดูอะไร
ได้มา perform แล้วอย่างน้อยคุณได้คนคอมเมนต์ที่เป็นระดับ เป็นศิลปินจริง
แถวหน้า
ๆ อย่างเงี้ยครับคุณก็จะได้ประสบการณ์ตรงนี้ไปในการที่คุณจะไปพัฒนา develop ตัวเองขึ้นไปอีกครับผมว่าตรงเนี้ยสำคัญสำหรับ
นักดนตรีหน้าใหม่
ถูกต้องนักดนตรีหน้าใหม่มากๆที่จะเอากลับไป develop ตัวเองได้ดีมากๆครับ
ผมว่ามันเปิดกว้างมากขึ้น เพราะด้วยแนวเพลงที่คนจับต้องได้ง่ายขึ้น และมันเข้าถึงคนมากขึ้นครับ มันเลยกลายเป็นว่าพวกผมที่แบบเป็นเพลงที่ค่อนข้าง main อยู่แล้วอะ แต่อาจจะไม่มีโอกาส รายการเนี้ยมันเลยเป็นรายการที่เปิดโอกาสสำหรับวงที่เป็นทำเพลงป๊อปเพลงป๊อปร็อกอะไรเงี้ยครับให้คนรู้จักมากขึ้น
ทุกวันนี้ครับคนเราสามารถทำเพลงได้ง่ายขึ้นมากทำที่บ้านก็ได้ดังนั้น เราก็จะต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาใช่ให้แบบว่าให้โผล่ให้ผลงานเราดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่มันกว้างมากเดี๋ยวนี้ดีมาก
เราพยายามให้คนรู้สึกว่ารู้จักเรามากขึ้นในแต่ละรอบ เราพยายามแสดงความเป็นตัวเองออกมาให้แต่ละคนเห็น ครับนั่นคือสิ่งที่เราบีบกัน
โดยตัวผมเองเนี่ยผมทำงานอยู่ต่างจังหวัดครับทำงานประจำอยู่ที่โคราช ผมก็อย่างวันนี้ที่เกิดขึ้นผมก็มีความรู้สึกว่ามันเกินความคาดหมาย ผมชีวิตผมแค่ เราไม่อยากเลิกเล่นผมก็เป็นคนที่ต่อคิว แล้ววันนี้ผมมาถึงคิวผมแล้ว
เวทีประกวดสำคัญขนาดไหนกับนักดนตรีดูตัวอย่างได้จากรุ่นพี่วงนี้ละค่ะ Bedroom Audio นะคะ ครั้งนี้มาทั้งร่วมโชว์และก็เป็นกรรมการด้วย แต่ว่าถ้าย้อนไปค่ะ สมัยพวกเขาฟอร์มวงกันแรกๆ เดินสายประกวดมาเหมือนกัน พี่ๆ Bedroom Audio บอกว่าไม่เคยขึ้นไปยืนเป็นที่หนึ่งเลยสักครั้ง แต่ก็ไม่ท้อค่ะ เก็บคำคอมเมนต์มาพัฒนาวงกันต่อ จนวันนี้กลายเป็นวงไอดอลของรุ่นน้อง มีเพลงฮิตระดับ100 ล้านวิวทางออนไลน์ค่ะ ซึ่งในมุมคนที่เคยสู้มาก่อนนะคะ ทั้ง Bedroom Audio แล้วก็เอก Season 5 อีกหนึ่งกรรมการเห็นตรงกันนะคะ ว่าเด็กยุคนี้มีทักษะมีไอเดียต่างๆ พร้อมต่อยอด ที่สำคัญค่ะคือใช้โซเชียลกันเป็น รู้วิธีพาเพลงไปหาคนฟัง ซึ่งนี่เป็นกลยุทธ์ที่จำเป็นมากนะคะ ในยุคที่วงการดนตรีคึกคัก และคนฟังดนตรีก็เปิดรับเพลงหลายแนวมากขึ้นค่ะ
ทุกวันนี้เรามีเรื่องสื่อเรื่องโซเชียลอะไรเงี้ย เหมือนมันมีเรื่องของ EQ มาเกี่ยวการรับมือกับสื่อหรือเรื่องของ attitude ในการทำงานอะไรเงี้ยว่า พอเป็นวงที่เป็นอิสระมาประกวดเงี้ยเราไม่ได้มีค่ายไม่ได้มีใครที่แบบมาคอยดูแลเรา แต่ถ้าเราไปเป็นศิลปินแล้วเราอยู่ภายใต้สังกัด การทำงานกับ องค์กร มันก็อีกเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ย ครับมันก็น่า คือประกวดเสร็จชนะเนี่ยแค่จุดเริ่มต้นแหละ แต่ระหว่างทางที่จะไปสู่ความสำเร็จเนี่ยอันนี้ยากกว่าเยอะเลยมันต้องมีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องเจอครับ
แน่นอนครับ
ผมอยากให้พวกเราเป็นตัวอย่าง อย่างที่บอกนี่คือวงที่ไม่เคยประกวดชนะเวทีไหนเลย นี่คือวงที่ยื่น demo ให้ค่ายไม่เคยมีค่ายไหนเอาเลย
ไม่รับ
เราเลือกที่จะ สู้ต่อไป เราเลือกที่จะทำสิ่งที่เราเชื่อมั่นต่อไป จนเรามีเพลงดังเป็นของตัวเอง
ตำแหน่งในงานประกวดอาจจะไม่ได้สำคัญในการเล่นดนตรีต่อๆไปในอนาคต สิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่เลิกไม่แพ้ผมว่า
ใช่
เราใช้พรแสวง
เราทำเพลงต่อไปเรื่อยๆ
ยิ่งการแข่งขันสูงก็ยิ่งต้องคิดเยอะนะคะ กับการทำเพลงค่ะ แต่ถ้าจะตามเทรนด์เน้นกระแสอย่างเดียวนี่ก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ ยืนยันจากศิลปินรุ่นพี่ว่าเอกลักษณ์และตัวตนของแต่ละวงยังต้องมีค่ะ แม้จะใช้เวลาไปบ้างในการสร้างชื่อให้เป็นที่รู้จัก หรือว่าบางผลงานเนี่ยอาจไม่ประสบความสำเร็จในทันที ก็ถือว่าค่อยๆเรียนรู้กันไปค่ะ